ค่ะต่อไปเราก็จะมา โค้งวงแขนเสื้อนะคะ การโค้งวงแขนเสื้อ โค้งยังไงนะคะเรากำหนดฝั่งนี้เป็นแขนแผ่นหน้าแล้วก็แขนแผ่นหลัง นะทีนี้การโค้งแขนนะคะเราจะโค้งจากจุดที่ 1ถึงจุดที่12จุดที่12ถึงจุดที่10จุดที่10 14ถึง14แล้วก็14ถึง11ดูนะคะ การโค้งแขน ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไม้บรรทัดปากลูกแก้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดตรงโค้งก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดมีนะคะลองหยิบมาใช้นิดนึง ลองโค้งดูนะ จากจุดที่1นะคะโค้งมาหาจุดที่10โค้งมาหา12เลยนะคะผ่าน12มาหา10อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ แล้วก็ จุดที่10 14 11นะคะ โค้งยังไงให้เราลากเส้นก่อนนะลากเส้นจุดที่10มาหาจุดที่14ก่อน นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยโค้งใช้ตัวนี้โค้งช่วยนะอย่างเงี้ย14ถึง11นะคะเห็นไหมคะ ลองแต่งเส้นนิดนึงปรับมาก็ได้นะคะ เห็นไหมคะเมื่อกี้ครูโค้งจากจุดที่1ถึงจุดที่12มาหาจุดที่10แล้วก็10 14แล้วก็11นะคะโค้งเส้นลงมา ข้างบนตรงส่วนนี้ใช้ไม้บรรทัดโค้งได้เลยนะคะไม้บรรทัดปากลูกแก้วโค้งแต่จุดที่10เนี่ย เน้นนิดนึงใช้ไม้บรรทัดนะคะตีตรงมาหน่อยนึง นะคะเสร็จแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งปากลูกแก้วนี้มาช่วย นะคะ ต่อไปนะคะแขนแผ่นหลัง โค้งยังไงนะคะโค้งจากจุดที่1 13มา9 9มา15แล้วก็มา11วิธีการโค้งจะคล้ายๆกับแผ่นหน้านะ จุดที่1ถึงจุดที่13นะคะ บรรทัดโค้งช่วยได้เลยนะคะ จุดที่1เราใช้ดินสอนะคะจุดไว้จุดที่1แล้วก็ใช้ปากนกแก้วนี่หมุนหาเลย ผ่าน13แล้วโค้งมาหา9เห็นไหมคะโค้งลงมา แต่ข้างล่างเราไม่ใช้นะคะปากนกแก้ว เราใช้บรรทัดตรงเข้ามาช่วยนะคะ จุดที่9ถึงจุดที่15ลากเส้นลงมาเลยปั๊บนิดนึง นะคะโค้งจากจุดนี้ขึ้นไปนะคะการโค้งก็คือเราลากเส้นตรงข้างล่างก่อนนิดนึงนะคะแล้วก็ปรับเส้นโค้ง ทำไมไม่ใช้ปากนกแก้วเพราะว่ามันช่วงมันสั้นๆนะคะไม่รู้จะใช้ส่วนไหนส่วนนี้ก็จะเหมาะไหมอะไรอย่างเงี้ย ให้เราลองหาตำแหน่งดูเอาเองนะ อันนี้ครูใช้มือหรือใช้ไม้บรรทัดของเราแล้วก็โค้งเอาเลยนะ ถ้ามือใหม่ก็ใช้ไม้บรรทัดปากนกแก้วช่วย หน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ย คล้ายหัวกะโหลกไหมนะคะมองให้เป็นหัวกะโหลก นะคะ ด้านฝั่งนี้นะคะ จะเป็นด้านหน้านะคะโค้งมันจะต่ำนิดนึงฝั่งด้านนี้จะเป็นข้างหลังโค้งมันจะสูงขึ้นมานิดนึง นะคะ โอเคค่ะ